สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฮียชัยมาเล่าทุกคนค่ะวันนี้นะ เอมาเริ่มกันที่ร้านข้าวแกงข้าวแกงเจ๊ดาวท่าน้ำราชวงศ์เป็นข้าวแกงที่มีมากกว่า สามสิบ ปี แล้วจุดเด่นของร้านนี้คืออะไรรู้ไหมคะมีของให้เลือกกินนะ กับข้าวนะมากกว่า ห้าสิบ อย่างเมื่อกี้นะเอไปเดินนับแล้วเอเดินนับจริงๆ และไม่ใช่แค่กับข้าวนะ คือยังมีอีกหลายอย่างคือยังมีก๋วยจับน้ำข้นด้วย แล้วก็ตอนนี้นะคะเขามีแบบว่าบูธน้ำส้มที่แบบคั้นสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบคั้นอยู่หน้าร้านเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในร้านกันค่ะ และเดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสเดี๋ยวเราจะได้สัมภาษณ์เจ๊ดาวค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้นะ เรามาร้านดังนะ และเรามาเจอกับเจ๊ดาวนะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่หนูขอถามหน่อยร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ สามสิบ ปีแล้วค่ะ
สามสิบปีนี่คือมาถึงก็คือร้านใหญ่แบบนี้เลยเหรอคะแม่
ก็ยังอะ ยังอยู่ข้างถนนอยู่ตอนนั้น
ค่ะ แล้วแล้วมาร้านใหญ่แบบนี้นานนานนานหรือยังคะแม่
ยัง ยังประมาณปีกว่า
แม่ตอนเนี้ยมันยังไม่เที่ยงเลยแต่ทำไมคนเยอะขนาดนี้แล้วกับข้าวอ่ะหลากหลายแบบนี้ทุกวันไหมคะ
ค่ะ ทุกวันค่ะ
ใช่พอเห็นจะบอกอะไรมาเอ๋ไม่ได้บอกล่วงหน้า <laughs> ด้วยความที่ว่าเป็นเพื่อนกับลูกชายเนาะก็เลยแบบว่าเอ้ยขอมาถ่ายนะ เพราะว่าร้านเนี้ยตอนเนี้ยกำลังฮอตฮิตและออนไลน์นี่แบบเป็นกระแสมากคุณแม่คะทำออนไลน์มากี่ปีแล้วคะแม่
ทำออนไลน์มาประมาณ สาม ปีแล้วค่ะ สามสี่ปี
ขายดีไหมแม่คะ
ค่ะ พอได้
ระหว่างออนไลน์กับหน้าร้านอันไหนขายดีกว่ากัน
ก็หน้าร้านจะดีกว่านะ
อ๋อหน้าร้านจะดีกว่า แล้วราคาของคุณแม่เนี่ย ราคาเริ่มต้นยังไงแบบหนึ่งอย่างกี่บาทคะคุณแม่คะ
ราดข้าวใช่ไหมคะ หนึ่งอย่าง สี่สิบบาท
อืม
อ่า แล้วก็ไปจบที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงหกสิบ
อืมก็คือถ้าหนึ่งบาทสี่สิบบาทเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอไปสั่งกินก่อนแม่แนะนำอะไรที่แบบเด็ดๆเลย
ก็มี อ่า หมูเค็มนะคะ แกงลูกชิ้นปลากาย ผัดปลาดุกสด ปลาดุกกรอบ
อ๋อโอเคงั้นเราเอาตามนี้เลยค่ะแล้วก็เมื่อกี้เห็นมีน้ำส้มคั้นๆอยู่ข้างหน้าด้วยคุณแม่อร่อยแค่ไหนคะน้ำส้ม
อร่อยค่ะ ไม่ผสมเลยน้ำส้มที่นี่นะคะ เป็นสายร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกินกัน
ไม่ผสมน้ำตาลค่ะ
งั้นฝากด้วยนะคะโหกับข้าวเยอะมากเลยทุกคนดูนะว่าแบบน่ากินมากๆเลยค่ะและเอ๋นับนะให้ทุกคนนับตามเลยนะมีมากกว่าสี่สิบอย่างเกือบจะห้าสิบอย่างเลยพวกแกงเขียวหวานแกงกะทินะคะจะแบบข้นๆเลยค่ะแล้วก็จะมีหลายอย่างเลยนะอันนี้เป็นแกงอันนี้แกงอะไรคะแกงไก่แกงหมูอันนี้แกงปลากายและอันนี้ล่ะคะแกงเนื้อแล้วก็อันนี้แกงไก่
ใช่ลูก
ยอดมะพร้าว
ใช่เลย
โหน่ากินมากแล้วกะทิแบบข้นๆแบบนี้เลยและถ้าหมดคุณแม่คุณแม่ไปไหนเนี่ย
เอาออเดอร์ไปไว้หน้าบ้าน
เธอมาดูเธอมาดูนี่นี่เจ๊ดาวเขาลงมือไปเองเลยนะคะเอาออเดอร์ไปโหทุกคนร้านนี้นะถ้าใครนะที่แบบอยากจะ search ใน ไลน์ แมน นะคะอยู่แถวแถวท่าน้ำราชวงศ์ทุกคนค่ะก็ search เลยร้านเจ๊ดาวข้าวแกงเจ๊ดาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเจอเลยทุกคนท่าน้ำราชวงศ์ดีมากแต่วันนี้เอมีโอกาสมากินที่ร้านเดี๋ยวเอจะสั่งเมนูเด็ดๆมากินกันค่ะคุณน้องมีหน้าที่ตักแล้วมีหน้าที่ทำด้วยไหมคะ ไม่ได้ทำอ๋อมีครัวอยู่ข้างหลังเลยใช่ไหมคะ น้องบอกพี่หน่อยเป็นความลับไหมพริกแกงที่เนี่ยทำเองไหม ทุกอย่างเลยเหรอ เออคือถามเจ้าของร้านนะก็ไม่สู้ถามลูกน้องไปเลยว่าน้องเห็นเขาปั่นพริกแกงกันไหมเขาบอกว่าปั่นเองทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันอันนี้นึ่งซีอิ๊วเนาะเป็นปลาจาระเม็ดค่ะชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะราคาเจ็ดสิบบาทอันนี้คือของเด็ดนะคะทุกคนอันนี้หมูเค็มเป็นแบบ feel หมูสามชั้นทอดน้ำปลาอะไรประมาณนั้นอันนี้ขีดละแปดสิบบาทว้าน่ากินมากไป ส่วนอันนี้คือแกงไก่ยอดมะพร้าวนะคะอันนี้แบบเต็มถ้วยแบบนี้ราคาห้าสิบบาทแล้วก็อันนี้คือพลาดไม่ได้ถ้ามาข้าวแกงที่เป็นไทยแท้นะจะต้องมีไข่พะโล้ถูกไหมแล้วทุกคนดูนะอุ้ยอยากจะได้ช้อนขอช้อนหน่อยค่ะเพื่อน นี่เดี๋ยวฉันติดไมค์ตรงนี้ก่อนนี่ อันนี้คือคากินะคะเปื่อยๆเลยแล้วดูเต้าหู้เขามาแบบ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะแล้วเนี่ยหมูสามชั้นอ่ะไข่มา ห้าสิบบาททุกคน พ่อสวัสดีค่ะหนูสัมภาษณ์หน่อยอ่ะไหนๆก็มาเสิร์ฟแล้วคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะธุรกิจแบบตอนนี้ที่แบบคนอื่นเขาซบเซากันหมดแล้วเราเป็นยังไง
เราพออยู่ได้ครับ
โอ้โหพออยู่ได้ลูกค้าไม่หยุดเลยแล้วแบบตอนนี้มีพนักงานกี่คนละคะคุณพ่อคะ
ก็สิบห้าคนครับ
สิบห้าคนนี่ร้านข้าวแกงเล็กๆนะคุณพ่อแล้ววันหนึ่งอะทำทำสักกี่อย่างได้คุณพ่อ
ประมาณสี่สิบขึ้นตอนนี้
อืมอันนี้เจ้าของร้านนะคะทุกคนเห็นเราเรียกพ่อเรียกพ่อเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านเลยค่ะคุณคนค่ะสามสิบปีเปิดมาแล้วแบบ เออธุรกิจเขามีแต่ซบเซาแต่ร้านนี้มีแต่ขยายขึ้นขยายขึ้นและร้านก็โปร่งโล่งสบายสะอาดมาก ทุกคนค่ะแล้วก็ร้านข้างๆกันนะคะเป็นขายก๋วยจับน้ำข้นสำหรับใครที่มากับเพื่อนแล้วไม่ได้อยากจะกินข้าวแกงเขาก็มีนะแต่อันนี้เป็นของเจ๊ดาวเหมือนกันนะทุกคนเครือเดียวกันหมดเลยนี่นี่เลยมาเลยค่ะเราเจอกับพ่อค้าสุดหล่อซึ่งเป็นทายาทนะคะทายาทของของร้านนี้นะคะพี่เดียของเรานั่นเองทุกคนค่ะเขากำลังคั้นน้ำส้มแบบสดๆเลยผสมอะไรบ้างคะน้ำส้ม
น้ำส้มไม่ผสมอะไรเลยครับ
แบบ
คือคั้นออกมาแล้วใส่ขวดทานได้เลยครับ
ส้มอะไรคะพี่เดีย
น้ำส้มใส่น้ำผึ้งครับ
ส้มใส่น้ำผึ้งแท้
ใช่
มีความเป็นแบบเนื้อเนื้อด้วยนะเดี๋ยวเราจะเปิดชิมกันเลยดีไหมถ้ามันไม่อร่อยแล้วคือคนคั้นนี่คืออยู่นี้นี่เครื่องกำลังทำงานเลยนะทุกคนนี่เขาก็จะมีส้มอยู่ตรงนี้นะคะ คือหน้าร้านไปเลยอ่ะใครแบบร้อนๆมาเดินแล้วอยากอยากชื่นใจอ่ะก็ไม่ต้องแวะกินข้าวก็ได้แวะกินน้ำส้มก็ยังดีขวดละเท่าไหร่คะ
สามสิบห้าบาทครับ
อันนี้อันนี้สามสิบห้าค่ะ อุ้ยมีมีเนื้อด้วย อุ้ยเธอน้ำส้มอร่อยถ้าใครมานะกินข้าวได้หน่อยไม่เป็นไรซื้อน้ำส้มกลับบ้านเลย น้ำส้มดีมากไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันไปกินสั่งไว้แล้วเรียบร้อยไปกินข้าวก่อนนะมาแล้วมาแล้วกับข้าวมาครบทุกอย่างคือไม่ครบทุกอย่างหรอกถ้าทุกอย่างก็คือต้องสามโต๊ะเพราะเขามีแบบเกือบห้าสิบอย่างอันนี้ก็คือ ที่เราสั่งนะคะก็เนี่ยจะเป็นก๋วยจับน้ำข้นที่เอ๋บอกว่าทุกอย่างอันเนี้ยชามละห้าสิบบาทนะนี่อย่างงี้โอ้โหเยอะนะหมูกงหมูกรอบไส้เส้ยแล้วก็นี่ อันนี้มาต้องสั่งนะนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหมูเค็มเนาะ แต่ก็มันคือแบบน่าจะเป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลาแบบฉ่ำๆ แล้วก็ไข่พะโล้แบบบอกไปแล้ว ตัวเนี้ยดี ชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลยทุกคน เดี๋ยวขอขอเอาผักออกให้ดู อันเนี้ยชิ้นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่แบบใหญ่มากหนักมากนะทุกคนดูดิ แล้วเต็มเต็มชิ้นแบบนี้ อันเนี้ยชิ้นละเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเท่านั้น แล้วก็ชุดน้ำพริกกะปิอันนี้เริ่มต้น แปดสิบ เก้าสิบ นะคะ ก็คือแล้วแต่ไซส์ปลาทู แต่วันนี้ได้ตัวเบ้อเร่อเลยนะ เก้าสิบ อันนี้คือตัวสำคัญตัวการนะ ที่ว่าแบบทำให้บางคนอาจจะสะดุดแล้วก็เข้ามาในร้านนี้ จุดเด่นนะคะ ร้านสะอาดสะอ้านแล้วก็ดูข้างหลังนะคะ อันนี้แบบเหมือน air conditioner แบบตัวเบ้อเร่อเขาเรียกว่าอะไรพัดลมเหรอพัดลมไอน้ำมันเป็นพัดลมเย็นอะ อืม หยุดน้ำส้มไม่ได้เลยน้ำส้มอร่อยมาก ไปกินกันไปกินกันไป นี่ อันนี้หมูเค็มเลยเริ่มต้น อืม อร่อยมากเลย ปลานี่ก็คือขาวแล้วอะ แล้วเขาแบบ เขาบอก อืมอ๋ออันนี้มันเป็นแบบหมูสามชั้นเหรอ ไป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  ขิงบ่ อืม ปลาอร่อยมากเลย อันนี้ แกงไก่นี่ฉันจะชอบกินกับเลือดมากถ้ายอดมะพร้าวที่ดีต้องแบบอ่อนๆเรามาทดสอบเลย อืม ไม่แข็งเลือกมาดีใช้ได้เลิศนี่นี่มา ปลาทูจ้ะปลาทูผักลวก ปกติผักเขาก็จะแบบเยอะมากนะเออถ้าใครอ่ะไม่ไม่ไม่ชอบกินแบบ น้ำพริกกะปินะเขามีอันนี้ด้วย ปลาน้ำปลาหวานอะสะเดาน้ำปลาหวานอะเออเขามีอันนั้นด้วยไม่เห็นแต่เอ๋กินไม่เป็น แต่เผื่อใครแบบตามหาร้านเด็ดๆเนี่ยร้านเนี้ยเด็ดแน่นอนเมื่อกี้เอ๋เห็นนะคนสั่งแบบเป็นสิบชุดเลยแบบเหมือนเป็นพนักงานออฟฟิศแล้วก็สั่งกันอะไรเงี้ย สั่งกลับบ้านนี่ผักลวกปลาทูโหถูกต้องปะน้ำพริกกะทิกะปิที่ถูกต้องปะ โอ้ยเลิศว่ะ นี่ฉันฉันอวยฉันอวยไปปะไม่ได้หิวข้าวแต่อย่างใดแต่ว่าร้านเนี้ยราคาดีราคาเริ่มต้นอ่ะถ้าราดข้าวอ่ะก็คือสี่สิบบาททุกคนอร่อย อืม น้ำพริกกะปิเข้มข้นมากเหมือนแม่ตำให้กินอ่ะแม่ไม่ตำแล้วเดี๋ยวนี้แม่ขี้เกียจ แต่ว่า อันเนี้ยป้าแกลืมบอกว่าน้ำกะทินะเธอดูมันไม่ใสเหมือนแบบข้าวแกงทั่วไปนะคะอันเนี้ยคือ เขาขายดีมากแกงเขียวหวานที่นี่ใครไม่เชื่อนะลองไปดูในแบบรีวิว ไลน์ แมน ได้ รีวิวใน ไลน์ แมน นะแบบแน่นจุกๆ อยากกินมากอันนี้อยากกินมากเป็นคนชอบกินก๋วยจั๊บ อืม ไม่ต้องปรุงเลย ไม่ต้องปรุงเลยใส่แค่พริกนิดเดียวถ้าสำหรับใครชอบกินเผ็ดอร่อย นี่ตามด้วยน้ำส้มดีมาก เดี๋ยวเอจะไปถามเวลาเปิดปิดให้นะคะแล้วก็ เดี๋ยว เอขอกินก่อนตอนนี้เอพูดอะไรไม่ถูกแล้วเออยากกินแล้วเอหิว ทุกคนค่ะและตอนนี้ก็คือกินอิ่มแล้วก็ ซื้อน้ำส้มกลับบ้านแล้วแล้วก็ได้ของกลับบ้านด้วยเยอะเลยคุณคนเอ๋บอกเลยว่ามาร้านนี้นะคุ้มแน่นอนเพราะว่ากับข้าวเขานะเป็นข้าวแกงที่แบบอร่อยจริงอร่อยทุกอย่างเลยและเขาก็เน้นวัตถุดิบแบบสดๆใหม่ๆใครนะที่อยากจะติดตามเขานะคะพิมพ์ได้เลยว่าเจ๊ดาวราชวงศ์นะคะข้าวแกงราชท่าน้ำราชวงศ์ใน Facebook เขาก็มีนะคะให้แบบไปกดติดตามกันหรือแบบไปอัปเดตเมนู เอ่อเปิดปิดเวลานะคะแปดโมงถึงหกโมงเย็นนะคะแปดโมงเช้าเลยนะถึงหกโมงเย็น เปิดทุกวันค่ะปิดแค่วันอาทิตย์วันเดียวแล้วก็พวกวันหยุดนะคะตะเลิกเขาหยุดนะคะทุกคนอ่ะไปเดี๋ยวหาเบอร์โทรให้ก่อนนะ ไหนเบอร์โทรนี่ อันนี้แหละศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า หก ห้าพอดีว่าบ้านเขาแบบธุรกิจร่ำรวยมีทำห้องชงห้องเช่านะคะเผื่อใครอยากไปห้องเช่าแถวท่าน้ำราชวงศ์อ่ะฝากไว้ด้วยวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ